บอนเพชรเจ็ดสีนะคะทุกคนสองต้นนะคะ บอนเพชรเจ็ดสีนะคะ ทุกคนก้านมันจะไม่เหมือนบอนกระดาษนะคะ ก้านเขาจะลายๆแบบเนี้ย นะคะใบด่างเขาจะต่างกัน ถ้าเพชรเจ็ดสีเขาจะด่าง เป็นจุดๆสีทองแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาโตก้านกระดูกเขาก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีทองเหมือนกัน เนี่ยอย่างต้นนี้ค่ะเห็นไหมก้านกระดูกเขาจะเป็นสีทองเนี่ยคือความด่างของเพชรเจ็ดสี แล้วก้านเขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะด่างเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้แม่เอาจะปลูกลงกระถาง เปลี่ยนกระถางไซส์6 นิ้วให้เลย แม่เอาลองก้นกระถางด้วยดินภูเขาไฟไซส์ขนาดนี้เลย อันนี้ทางร้านที่แม่เอาซื้อดินเขาแถมมาให้นะแม่เอามาใช้รองก้นกระถาง เนาะวิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ เราใส่ดินไปครึ่งกระถาง นี่แม่เปลี่ยนต้นใหญ่ก่อน ใส่ดินไปครึ่งกระถางประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว แบบนี้เนาะเราก็ยังใช้ดินเดิมนะคะปลูกลงไปเหมือนเดิม นี่ทุกคนดูรากค่ะรากน้องเดินดีมากนี่หน้าน้องโตไวมากเลย แล้วก็ใส่ลงไป นี่นะโอ้ สวยเลยได้บ้านใหม่สวยเลยเพชรเจ็ดสี นี่นะแม่ขอใส่นี้ดินมันหก ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย อันนี้อีกกระถางหนึ่งเนาะอันนี้แม่ลืมบอกเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้มันอยู่ในกระถาง4 นิ้วหมดเลย แม่ขยับกระถางเป็น6 นิ้วเพราะว่าน้องโตไวเพชรเจ็ดสี โตไวมากแม่ก็เลยขยับเป็นไซส์6 นิ้วไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะรากเขา การเปลี่ยนกระถางอะค่ะเราไม่ให้กระโดดเยอะเนาะให้เหมาะกับต้นไม้ถ้าเกิดว่า เราใส่กระถางใหญ่ไปเนี่ยเวลาเรารดน้ำเนี่ยความสามารถในการดูดซึมของต้นไม้อะค่ะ เขาดูดซึมน้ำได้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดรากเน่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเลือกกระถางให้เหมาะกับต้นไม้ของเรา เนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย